เพราะร่างกายของคนคนหนึ่งอายุน่าจะยุติลงไปในเวลาลมหายใจขาดดิ้นไปเท่านั้น ลมหายใจขาดลงไปธาตุขันธ์หมดความสืบต่อหมดราคาสมบัติเงินทองเข้าของที่มีมากน้อยก็ขาดกันไปโดยลำดับในขณะที่ลมหายใจขาดลงไปนี่แล้วสิ่งเหล่านั้นขาดลงไปลมหายใจขาดลงไปพวกนี้ไม่ได้เป็นบาปเป็นกรรม ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนร่างกายแตกลงไปจากส่วนผสมคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ก็กลายลงไปเป็นดินน้ำลมไฟตามเดิมสมบัติเงินทองเข้าของมีมากน้อยเขาก็เป็นแร่ธาตุต่างๆอยู่ตามสภาพของเขาอย่างนั้นแต่ส่วนใจนี้ตายลงไปแล้วนี่คือธาตุขันธ์นี้สลายเรียกว่าตาย ส่วนใจนั้นไม่ตายตามหลักความจริงเป็นอย่างนี้มาดั้งเดิมแต่กับไหนการใด ไม่เคยมี พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสบอกออกมาว่าจิตนี้ตายแล้วสูญ ไม่มี จิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว คำว่าเกิดให้แก่ไป อาศัยสิ่งใด เป็นส่วนผสมเช่นเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลก็เป็นส่วนผสมอันหนึ่งเรียกว่าเกิด ส่วนใจนี้ไม่เคยเกิดหากไปอาศัยสิ่งนั้นๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตน ซึ่งไม่เป็นของแน่นอนขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเราไม่ดีเราทำความชั่วเสียบัดนี้แม้ชาตินี้เราจะเป็นใหญ่เป็นโตมียศถาวรศักดิ์สูงต่ำประการใดสมบัติเงินทองเข้าของบริษัทบริวารมากมายเพียงไร พอ ลมหายใจขาดลงไปแล้วนั้นสิ่งเหล่านี้จะสลายตัวไปทันทีภพใหม่จะ เป็นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้แล้วจิตใจดวงนี้ได้สร้างบาปสร้างบุญอย่างไรไว้หรือไม่ ถ้าเลยสร้างบาปก็มีแต่เรื่องบาปเรื่องกรรม บีบี้สีไฟให้ไปเกิดในภพไม่พึงหวังเช่นเกิดภพนี้เป็นคน เกิดภพหน้ากลายเป็นอย่างน้อยเป็นสัตว์ เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกตกนรกอเวจีไปเรื่อยๆตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของใจดวงไม่เคยตายนี้ แต่ความทุกข์ยอมรับว่าทุกข์ทุกข์จะทุกข์มากทุกข์น้อยขนาดไหนยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ใจดวงนี้จึงสมบุกสมบันมากยิ่งกว่าร่างกายในภพชาติหนึ่งๆจึงขอให้ชาวพุทธเราสนใจพินิจพิจารณาส่วนสำคัญคือใจดวงนี้ซึ่งเป็นรากฐานแห่งภพแห่งชาติทั้งดีทั้งชั่วซึ่งเราจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผู้เดียว ให้พินิจพิจารณาค้นขวายรักษาจิตใจของเราให้ไปในทางที่ดี พาทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ชั่วจะเป็นภัยต่อใจเองใจ จะได้รับความทุกข์จากสิ่งชั่วที่ตัวทำลงไปนั่นแหละเช่นเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีตกลงไปในนรกอเวจีกี่กัปกี่กัลป์ตามอำนาจแห่งกรรมชั่วของตนมีมากมีน้อย ก็ต้องไปตกอยู่งั้นเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งการกระทำดีชั่วของเรา ส่วนใจนี้ไม่เคยชิบหาย จะตกนรกกี่กัปกี่กัลป์ตามตำรับตำราที่แสดงออกมาจากองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ทุกๆพระองค์ไม่เคยแย้งกันเลย ว่านรกมีสัตว์ทั้งหลายตกนรก ตามขั้นภูมิของนรกตามที่ท่านแสดงไว้ว่านรกมี25หลุม นี่ใครเป็นคนแสดง คนหูหนวกตาบอดตาสีตาสาอยู่ตามท้องนานี่ใครจะไม่มาแสดงอย่างนี้ได้เลย เป็นแบบเป็นฉบับให้โลกนี้ต้องเป็นศาสดาองค์เอกมาสอนเป็นแบบเป็นฉบับเพราะพระองค์ทรงตรัสรู้ธรรมเป็นแบบเป็นฉบับมาแล้วจึงได้มาสั่งสอนสัตว์โลกท่านสอนว่านรกมีใครจะลบล้างนรกว่าไม่มีนี้ไม่ได้นอกจากความสำคัญมั่นหมายซึ่งเป็นตัวกิเลสหลอกลวงตัวเอง ให้มืดดำเข้าไปอีกแล้วสร้างกรรมคือความชั่วช้าละมกให้หนักเข้าไปอีกแล้วจมในโลกหลุมเก่านั้นโดยไม่รู้สึกตัวว่าเคยตกมา ทั้งๆที่ฟื้นขึ้นมาก็มาทำความชั่วอีกตกไปอีกแล้วก็ไปเสวยกองทุกข์อีกด้วยจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละนี่จึงต้องให้พากันระมัดระวังการห่างเหินศาสนานั้นคือการห่างเหินจากความดิบความดีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าห่างจากความสุขพูดง่ายๆการใกล้ชิดติดพันกับอรรถกับธรรมให้เหมาะสมดังที่กล่าวมา